วันนี้
สวัสดีค่ะ จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้กินเลย เช็คอินความอร่อยที่ เท็กซัส กินเลย
ไก่ย่างเท็กซัส
Texas Chicken
อ่า
Chicken ที่สาขาปตท แสมดำขาออกจากกรุงเทพ
อืม
วันนี้พาลูกของผัว
อืม
สองคน
อืม
มากินไก่ แต่ที่เปิดออกมานี่คือแท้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 เป็น cheese ball cheese ball ลูกน้อยลูกนิดนึงลูกเท่าขนมไข่เต่าอะอะไรนะ ที่เขาโคเลในกระทะอะ
เออ
เนี่ยถามว่าเล็กแค่ไหนถามใจดูแล้วกัน
อืมอืม
เป็น cheese ball
ปื๊ดโอ้ย
ไม่น้อย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อืม
กินหน่อยนะ ก็อร่อยดีนะ
ยังไง
มันเหมือนแบบเป็นชีสที่แบบเค็มๆหน่อย
อืม
อ่ะรีวิวไก่หน่อย
ฉีกแล้วก็ฉีก
จีบ
มันร้อนค่ะ
อืม
เออค่อยๆฉีก
อนุญาต
อ่า
อ่ะเอาเฟรนช์ฟรายก่อน
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายจิ้ม
จิ้ม
จิ้ม เฟรนช์ฟรายจิ้มเฟรนช์ฟรายหน่อย ดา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 
ตาทำไมต้องเหลือกทางนู้นด้วย
อ่ะ
ต่อไปเป็นไก่
อ่ะต่อไปตูนเดี๋ยวฉีกออกยัง
อ่ะคือไก่
มันร้อนอ่ะ
เออ เออแล้วก็จิ้ม
กินเลย
ปึ๊บ อ่ะรีวิวนิดนึงเป็นไง
เนื้อนุ่มค่ะหมอ
ฮะ
นะ
เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ
อร่อย
เนื้อนุ่มมากอ๋อ
นุ่มหอมนะ
นุ่มหอม
อร่อยกว่าไก่หาดใหญ่ปะ
อร่อยกว่า
เราไม่ได้บูลลี่ไก่หาดใหญ่นะ
แต่ว่า
แต่อันนี้มันคือไก่
อ่า
เท็กซัสโอ้โหเห็นความควันไหมเห็นควันไหม
โอ้โห
เห็นควันขึ้นมาไหม
ร้อนนะ ร้อนจริงๆ
เออร้อนร้อนร้อนไว้ก่อนอ่ะเทเทเท
เท เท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  เทเท
เทสิ
เทเท
อันนี้แรกซื้อมาแล้วต่อไป
เออ อืม
อันนี้เป็นน่อง
ซัมมานองอืม
ไก่
อืม
กินยังไงอ่ะกินอย่างนี้
จิ้มไม่จิ้มก่อนนะ
ไม่ต้องฉีกหรอกนะไม่จิ้มด้วย
อ่า เออ เป็นไง
มันร้อน ร้อนมากอ่ะ
เออมันไก่ทอดก็ต้องร้อนนี่ อืมโอ้ยควันตูมเลย เออ
ชอบแบบสดใหม่
กำลังกินไก่ทอดทีอร่อย
เออ เนี่ย อุปกรณ์เป็นไงได้ไหมอร่อยไหม
อร่อยดีครับ
เอออร่อยดีอืม
รสชาติเป็นไง
เอาใส่ปากกรอบ
เหมือนพาเด็กน้อย3 ขวบมากินไก่
เออ เออ
เนื้อเขานุ่มดีอ่ะ
อันนี้ก็หัวเราะล้วนเลยเห็นลูกกินไก่ได้
เออ
ลูกมันไม่ได้3 ขวบ
เออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยกับลูกสาวผัว
ที่
โดนค่ะ
ลูกชายผัว
อ๋อครับ
เออ
และ ผัว และจุ๋ม
โอเค ปึ๊บ